สวัสดีครับข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชมวันนี้เรามาคุยถึงเรื่องมหากาพย์การโกงที่ธรณีสงฆ์ที่ยืดเยื้อมานานหลายปี ขณะนี้ล่าสุดศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนัดอ่านคำพิพากษาคดีนายยงยุทธวิชัยดิษฐอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นจำเลยในความผิดฐานใช้อำนาจมิชอบตามมาตรา 157 ศาลทุจริตได้นัดอ่านคดีของนายยงยุทธในวันที่ 29 สิงหาคมนี้คดีนี้เริ่มมาจากที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ยื่นฟ้องนายยงยุทธไปเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมปีที่แล้วศาลใช้เวลาไม่ถึงปีก็วินิจฉัยเสร็จได้ข้อสรุปในทางคดีและก็จะรู้กันเสียทีว่ากรณีการฮุบที่ธรณีสงฆ์ที่เป็นมหากาพย์เรื่องยาวมานานหลายสิบปีจะมีคนผิดหรือไม่โดยที่กรณีนี้นายยงยุทธได้เข้าไปเกี่ยวกับการจดทะเบียนโอนมรดกและโอนสิทธิขายธรณีสงฆ์ของที่ดินวัดธรรมามิการามวรวิหารจังหวัดปทุมธานีจำนวน 732 ไร่โดยมิชอบ ซึ่งกรณีของนายยุทธเป็นการพิจารณาต่อเนื่องมาจากที่ปปช.เคยชี้มูลความผิดนายเสนาะเทียนทองอดีตรัฐมนตรีมหาดไทยโดยที่นายยงยุทธได้เพิกถอนคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินเมื่อปีพ.ศ. 2544 ซึ่งอธิบดีกรมที่ดินได้ยกเลิกโฉนดที่แบ่งแยกและเพิกถอนรายการจดทะเบียนโอนมรดก ระหว่างมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในฐานะผู้จัดการมรดกกับมูลนิธิมหามงกุฎราชวิทยาลัยในฐานะผู้รับโอนและระหว่างมูลนิธิมหามงกุฎราชวิทยาลัยที่ขายที่ดินให้กับบริษัทอันพายเรียลเอสเตทจำกัดและบริษัทอันพายกอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับจำกัดผู้ซื้ออันเป็นการโอนธรณีสงฆ์โดยมิชอบ การที่นายยงยุทธสอดมือเข้าไปใช้อำนาจยกเลิกคำสั่งเพิกถอนที่ดินนั้นจึงเป็นการกระทำที่ส่อไปในทางปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพราะที่ดินเป็นของสงฆ์แต่เมื่อกรมที่ดินจะเอาคืนให้กับวัดที่เป็นเจ้าของตามกฎหมายนายยงยุทธในฐานะรองปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นคนกำกับดูแลที่ดินกลับเข้าไปขัดขวางไม่ให้ทำได้ โดยปปช.ยังพบด้วยว่าในช่วงที่นายยุทธเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยได้ใช้อำนาจรักษาการของปลัดกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ 13 มีนาคมปี พ.ศ. 2545 ในการรับรองการซื้อขายที่ดินวัดธรรมาธิการามกับบริษัทอันพายว่ามีความถูกต้องตามกฎหมายแล้วทั้งที่ที่ดินดังกล่าวเป็นที่ธรณีสงฆ์ไม่สามารถซื้อขายหรือโอนได้ นายยงยุทธจึงถูกปปช.ชี้มูลความผิดปปช.ชี้มูลครั้งนั้นถึงกับทำให้นายยงยุทธต้องลาออกจากเก้าอี้รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและเก้าอี้ของพรรคเพื่อไทยในฐานะที่เขาเป็นหัวหน้าพรรคแม้ว่าการลาออกนี้ตอนแรกๆจะพยายามยื้อแต่เมื่อถูกติงอย่างหนักว่าอาจจะเป็นความเสี่ยงที่ทำให้รัฐบาลและพรรคเพื่อไทยพังได้ถ้าหากฝืนในที่สุดนายยุทธก็ยอมไขก๊อกกลับมาที่เรื่องราวของที่ดินสงฆ์ว่าทำไมถึงกลายเป็นสนามกอล์ฟไปได้เรื่องนี้มีความเป็นมาที่ยาวนานนับตั้งแต่ยายเนื่อมชำนาญชาติศักดาเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินและเจ้าของมรดกได้ทำพินัยกรรมยกที่ดินจำนวน732 ไร่ของตนเองในเขตจังหวัดปทุมธานีให้กับวัดธรรมิการามวรวิหารที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สำนวนของปปช.ที่ฟ้องนายเสนาะเทียนทองอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้กำกับดูแลกรมที่ดินในช่วงปฐมบทของมหากาพย์งาบที่ดินสงฆ์ระบุว่าเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปี พ.ศ. 2533 นายเสนาะได้ใช้อำนาจ และมีคำสั่งไม่อนุญาตให้วัดธรรมิการามวรวิหารรับมรดกที่ดินดังกล่าว โดยให้โอนที่ดินแก่มูลนิธิมหามงกุฎราชวิทยาลัยโดยไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของนางเนื่อมเจ้าของมรดกที่ดินที่ทำพินัยกรรมมอบที่ให้กับวัด และจากการไต่สวนข้อเท็จจริงที่ดินตามพินัยกรรมดังกล่าวเป็นที่ธรณีสงฆ์หรือไม่ปรากฏว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาและเห็นว่าที่ดินของนางเนื่อมตกเป็นของวัดและเป็นที่ธรณีสงฆ์นับตั้งแต่นางเนื่อมได้ทำพินัยกรรมมอบที่ดินให้กับวัดเมื่อนางเนื่อมเสียชีวิตลงต้องถือว่ามีผลตามพินัยกรรมทันที คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติยื่นฟ้องนายเสนาะอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยฐานใช้อำนาจโดยตำแหน่งมิชอบข่มขืนใจหรือจูงใจทำให้ได้มาซึ่งทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 148 คดีอาญาของนายเสนาะกว่าจะถึงศาลได้มีอัตราเดินคดีที่อืดยิ่งกว่าเรือเกลือจนถึงเวลาใกล้หมดอายุความทนายจำเลยได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลวินิจฉัยชี้ขาดข้อกฎหมายเบื้องต้นว่าคดีนี้ขาดอายุความหรือไม่สุดท้ายนายเสนาะก็รอดอาญาเนื่องจากโจทยื่นฟ้องเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมปี 53 แต่โจทไม่ได้นำตัวจำเลยคนกระทำผิดมาส่งศาลเพื่อฟ้องคดีอาญา ตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2553 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการขาดอายุความ ข่าวว่าระหว่างนั้นเจ้าพ่อวังน้ำเย็นไปพักผ่อนอยู่ที่ฮ่องกงกับมาเก๊าหลายสัปดาห์ กลับมาอีกทีอายุความคดีก็ขาดไปแล้ว ถ้าเป็นยุคนี้มีกฎหมายปราบโกงที่ออกมาใหม่ไม่นับอายุความคดีทุจริตศาลมีอำนาจรับฟ้องและพิจารณาคดีโดยไม่มีตัวจำเลยมาขึ้นศาลก็ได้ คดีโกงที่ธรณีสงฆ์รายนี้คงมีคนติดคุกหัวโตกันหลายคน ไม่ใช่แค่นายยงยุทธวิชัยดิษฐที่ใกล้คุกอยู่คนเดียว ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งทางช่อง News One วันนี้ผมและทีมงานขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ